ทักทาย เช้าอากาศเย็นๆนะคะ ไม่ได้เจอกันหลายวัน มากินข้าวเช้าคุยกันนะคะ ซุปมะเขือข้าวเหนียวค่ะ อืม ได้ปลาทูทอดมาด้วยตึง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  มีค้าให้ช้อน มาซดซุปมะเขือด้วยนะคะ อืม มา กินข้าวก่อน นี่อากาศเย็นๆนะ ถ้าเป็นต่างจังหวัดคงจะเย็นมากกว่านี้ อันนี้ก็ไม่ได้หนาวเท่าไหร่ <laughs> แต่ใส่ให้มันเข้าบรรยากาศ อืม ใส่แว่นมอเตอร์ไซค์มาค่ะ โอ้ยโฟมยังไม่ถอดนะคะ อีกหน่อยก็คงจะร้อนแล้วแหละ อืม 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 ปลาส้มจีน ซื้อมาแต่เมื่อวาน อร่อย อร่อยกว่าปลาทูอีก แต่นึกว่ามันหมดแล้ว อืม ไม่ได้ลงคลิป กี่วันแล้ว นะ สิบเจ็ด สิบ เมื่อวาน โอ้สิบแปด สิบเก้า ข้าวเหนียวห้าบาท อ๋อ กินข้าวเหนียว แล้วก็ไปกินยาลดไขมัน <laughs> เช้าง่ายๆ พอประทังชีวิตนะคะ อืม ผักส้มอร่อย ข้าวเหนียวห่อละห้าบาท ก็พอ พอถ้าซื้อห่อละสิบบาทมา ก็จะกินไม่เหลือ ก็เลยซื้อห่อละห้าบาท ให้มันพอดี จะได้ไม่ต้องกินเยอะมาก นี่คือการควบคุม <laughs> เพราะว่า เสื้อ จ่อยขึ้นทุกปี ทุกปี <laughs> จะใส่ไม่ได้แล้ว